สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีที่ดินแปลงสวยจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในบ้านทุ่งสมอ ตำบลกุดจอก อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท เอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้เป็นนส4จ โฉนดครุฑแดงนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 10 ไร่ เปิดขายราคาอยู่ที่ไร่ละ 130,000 บาท ก็ถือว่าเป็นที่ดินที่ราคาไม่แพงนะครับ ลักษณะเด่นของที่ดินแปลงที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็ อยู่ในใจกลางหมู่บ้านของบ้านทุ่งสมอ มีทางเข้าออกสองฝั่ง เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมดูภาพถ่ายมุมสูงจากแปลงที่ดินของเรานะครับ จุดสีแดงๆตรงกลางนะครับ คือจุดที่ตั้งของแปลงที่ดินของเรานะครับ ขอบสีแดงๆที่ผมตั้งขึ้นมานะครับ ก็เป็นขอบเขตแปลงที่ดินของเรา แล้วเส้นสีขาวๆนะครับ คือทางสาธารณะ ที่ดินของเราก็จะติดกับทางสาธารณะสองด้านนะครับ เราจะเข้าฝั่งนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเข้าฝั่งตรงนี้ก็ได้นะครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็น ทางลาดยางนะครับ เข้าได้สองทาง ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้ ก็ได้ทำการเกษตร ตรงที่เป็นที่ลุ่มๆ ก็จะทำนาข้าว ส่วนด้านข้างที่เป็นที่ดอนก็ปลูกมันสำปะหลัง ที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะสำหรับท่านที่สนใจอยากจะซื้อที่ดินไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลาน เพราะที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับ อยู่ในชุมชนวันข้างหน้าราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ซื้อไว้เป็นมรดกก็ดีนะครับ หรือจะทำโคกหนองนา ถ้ามองจากภาพมุมสูงจะเห็นว่าที่ดินของเราอยู่ ในหมู่บ้านทุ่งสมอ ในที่ดินของเรานะครับ ก็จะขุดสระไว้หนึ่งลูกนะครับ บริเวณที่ลุ่มๆ เอาไว้เก็บน้ำใช้ในช่วงฤดูหน้าแล้ง ก็เหมาะสำหรับท่านที่สนใจอยากจะได้ที่ดินที่ไว้ทำโคกหนองนา ซึ่งที่ดินแปลงนี้ก็ห่างจากตัวอำเภอหนองมะโมงเพียง 3 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดชัยนาท 25 กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพ อยู่ที่ 200 กิโลนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่สนใจอยากจะซื้อที่ดินไว้ทำโคกหนองนาทำบ้านพักตากอากาศ ขับรถมาจากกรุงเทพไม่นานนะครับ เพียง 200 กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้ก็สูงจากระดับน้ำทะเล 40 เมตรนะครับ บริเวณพื้นที่แห่งนี้น้ำไม่ท่วม วิธีเข้าแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ จะเข้าได้2ทาง เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพมุมสูงนะครับ ที่ดินของเราก็เข้าได้2ทางนะครับ บริเวณตรงนี้คือหมู่บ้านกุดจอกนะครับ ก็สามารถเข้าแปลงที่ดินของเราได้นะครับ เข้ามาตรงข้างโรงเรียนศรีสโมสร บริเวณตรงนี้คือโรงเรียนศรีสโมสรนะครับ สามารถเข้าจากโรงเรียนศรีสโมสรมาแปลงที่ดินของเราก็ประมาณกิโลกว่าๆนะครับ หรือจะเข้ามาทางอำเภอหนองมะโมง บริเวณตรงนี้คืออำเภอหนองมะโมง เข้ามาด้านข้างของอำเภอหนองมะโมง แล้วก็เข้าแปลงที่ดินของเรานะครับ จากอำเภอหนองมะโมงมาแปลงที่ดินของเราเพียง 3 กิโลเมตร ทางเข้าผ่านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ก็เป็นถนนลาดยาง บริเวณตรงนี้เลยนะครับ เป็นถนนลาดยาง ส่วนด้านข้างก็เป็นถนนคอนกรีต บริเวณแปลงที่ดินของเราปัจจุบันก็มีน้ำประปา มีไฟฟ้า มีสัญญาณสายอินเทอร์เน็ต ก็ถือว่าเป็นแปลงที่ดินที่มีความเจริญเข้าถึง เหมาะสำหรับท่านที่สนใจอยากจะได้ที่ดินไว้ปลูกบ้านพักตากอากาศ หรือจะทำสวนทำการเกษตรทำโคกหนองนา ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในบ้านทุ่งสมอ ตำบลกุดจอก อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท เอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้เป็นนส4จ โฉนดครุฑแดง มีด้วยกันทั้งหมด 10 ไร่ ขายราคาอยู่ที่ไร่ละ 130,000 บาท 130,000 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงกับที่ดินที่เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ และที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ในชุมชนหมู่บ้านทุ่งสมอด้วย มีความเจริญเข้าถึงทั้งน้ำประปาไฟฟ้าอินเทอร์เน็ต ถ้าท่านผู้ชมมีคำถามหรือสนใจยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอด้านล่างแห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ผมก็จะมีที่ดินแปลงใหม่สวยๆมาแนะนำเสนอกับท่านผู้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ก็ขอให้มีความสุขกันมากๆ ขอบคุณมากครับ